สวัสดีครับ ผมกล Accord Inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง วิธีการทดสอบหน้าจอเรือนไมล์ ว่าหน้าจอเรือนไมล์ของเรา สมบูรณ์ หลอดไฟต่างๆและไฟโชว์ แจ้งเตือนต่างๆใช้งานได้ ทุก ระบบหรือเปล่านะครับ โดยวิธีนี้ เราจะเรียกว่าการทดสอบแบบ Self Test นะครับ วิธีการ ทดสอบ ก็จะมี ดังนี้นะครับ ให้เรา ใช้ มือซ้ายนะครับ กดไปที่ตัว ทิป ปุ่มที่เราสำหรับเปลี่ยนทิป A ทิป B นะครับซึ่งอยู่ด้านล่าง ของ ตัวเรือนไมล์นะครับ กดค้างไว้นะครับกดปุ่มนี้ค้างไว้ กดค้างไว้เลยนะครับ จากนั้น ให้เรา เปิด นะครับ บิดเปิดที่ไฟหรี่ คือเปิดไฟหรี่ขึ้นมานะครับ แต่ มือนี้ก็ยังกดค้างไว้อยู่นะครับ หลังจากที่เราเปิดไฟหรี่ ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราบิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่งออน หลังจากนั้น ให้เราทำการ ปิดไฟหรี่เปิดไฟหรี่ และปิดไฟหรี่ จากนั้นให้เรา ปล่อยมือที่ ปุ่ม ทิป แล้วก็กด รัวๆ3ครั้ง นะครับ จากนั้นหน้าจอ ก็จะ ขึ้น ระบบ ตรวจสอบขึ้นมา ว่าที่หน้าจอของเรา หลอดไฟปิดครบหรือไม่ ตัวไมล์และตัววัดรอบขึ้นปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ตอนนี้เรายัง ไม่ต้อง บิดกุญแจนะครับ บิดกุญแจ ตามปกตินะครับ ใช้มือซ้าย กด ที่ ตัว ทิป ค้างไว้ครับ เปิดไฟหรี่ บิดสวิตช์มาที่ตำแหน่ง on ไม่ต้องสตาร์ทนะครับ ปิดไฟหรี่ เปิดไฟหรี่ ปิดไฟหรี่ กดปุ่มทิป3ครั้ง
แกอย่าทำของแม่ขาดนะ แกจะโดนตีนะลูก
ตอนนี้ ที่หน้าจอของเรา ก็จะมี ระบบ ไฟขึ้นมานะครับ เป็นการตรวจสอบ ไฟ ที่หน้าจอ ว่า ขึ้นครบ หรือเปล่านะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ ไฟทุกดวง ต้องติดทุกดวงนะครับ ที่ หน้าจอดิจิตอล ตรงกลางตรงนี้ หลอดไฟ ต้องขึ้น ครบหมดนะครับ ส่วน ไฟตำแหน่งอื่นๆก็จะต้องขึ้นโชว์ครบทุกดวง นะครับ ถ้าเราอยากให้วัดรอบและเรือนไมล์ ขึ้นอีกครั้งให้เรากดที่ ปุ่ม ทิปข้างล่างนี้ปุ่มเดิมนะครับกด1ครั้ง นะครับ มันต้องขึ้นสุดและลงสุดนะครับ ปกติ ของเรือนไมล์ นะครับ เราสามารถเช็คได้ว่ามี ไฟ จุดไหน ติดหรือไม่ติด นะครับ นี่ก็คือการทดสอบ เรือนไมล์ Honda CR-V G3 แบบง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ส่วนถ้าเราจะ ปิดหลังจากทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา ปิดที่สวิตช์กุญแจ นะครับ หลังจากนั้นก็ ใช้งานได้ตามปกติ นะครับ สำหรับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ